สวัสดีครับวันนี้เกมเมอร์น้องอีฟ
ก็
เกมมาโอ้ย
จะมาเล่น
เพราะเดี๋ยวเนี้ยก็เก็บได้เลย
หนอหนอคนเออ
โอ้ยแหละ
ข้างรั้วเนี่ย
อุ๊ย
จะมาเล่น
ไม่ได้วาดแล้วหมดอะไร
วาดรูปแบบอะไร
เพราะว่าจะออกรถอ่ะ
แบบอะไร
แบบมาลุอุ๊ยหนอนอุ๊ยอันนี้อัน
ออกรถเพิ่มอ่ะ ขยายที่จอดรถ
หนอนหนอนหนอน
นี้ได้ ฉันจะเป็น
มันอาจจะมีมีมหนอน
สีเขียวจ้าสีเขียว
ที่ที่มันฮิตใน TikTok อ่ะ ไอ้ที่มันจะเป็นหนอนหนอนหนอนธรรมดา
ที่เรา
เออ
จะขยายออกไปทำไม
ไอ้ที่มันเป็นหนอนหันษาไอ้ไอ้ไอ้หนอนแดงอ่ะ
ฉันต้องวาดอย่างนี้ใช่ไหมอย่าง
รีสอร์ท
ไม่ใช่หนอนแดงที่ให้
นี้
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขา
ปลากัดกินนะ
อ๋อ
ก็น่าจะลูกค้าเนี่ย
รู้เร็วรู้เร็วรู้เร็ว
เร็วๆหน่อย
โอ้ยเขามีเวลาสองนาที
เขา เพราะว่ามาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง
เนาะอุ๊ย
สองนาที
ตีวงไม่ทัน
มันได้ไหม
ขายชั่วคราว
โอเค
อันนี้แล้วก็อะไรต่ออ่ะ
นี่ เขาดีจนเขาสร้างเขา
หน้าตา
หน้า
ซื้อที่ที่ซื้อที่นะเหลียวอ่ะ
หน้าตาก็สีดำไปก่อน
ไม่ก็ที่นะเหลียวไปอยู่อ่ะยังซื้ออ่ะ
โอ้
ตอนนี้เขาสร้างเขาถามว่าสร้างแล้วเหรอสร้างตึกสองชั้นแล้วอ่ะ
ลายไหม ลายสีแดงเนาะ
เป็นแปดห้อง
นึกถึงตอนที่เราแบบไอ้นี่เลยอะ
เออ
เออ
ตรงนี้มันก็รีสอร์ทเยอะ
เออ
รถอะไรอ่ะน้อง
รถเคนรถเคนรถเคน อันอันนี้รถเคน
ไม่เคยเห็นกันเลยเนี่ย
อันอันเนี้ยรถเคนก่อสร้างรถเคนก่อสร้าง
ตรงเนี้ย ผู้ชายจะตื่นเต้น
มามาดูต่อ
เนี่ย
นี
ตรงเนี้ยถ้าพี่ติ๊กถ้าพี่ติ๊กถ้าเป็นน้ำลาย
่เสร็จแล้วอะ ได้ไหม
อย่าลืมใส่หู
เก่าถ้าไม่มานะ
ส่งละ
ตรงเนี้ยนะรู้ไหม
อย่าลืมใส่หู
ใส่หูด้วยเหรอ
ปล่อยให้เช่าประมาณ
เร็ว
ไม่ต้องมันเป็นมันหนอนไหม
สี่หมื่น
ทำเป็นแบบว่าเขียนติดป้ายให้เช่าระยะยาวเหมือนตรง
คุณ มันหนอนไหมเนาะ
สาธิตวัฒนาเห็นไหม
ระหว่างนี้ก็คือ
อีกหนึ่งนาที
แล้วเซเว่นก็มาเช่าเห็นปะ
ในเพื่อนเสร็จแล้ว
มีคนมาติดต่อ
เดี๋ยวเรารอตอนโหวตเลย
อุ๊ยอันนี้เพื่อนนะ
ผมเจอเลย
เจอเพื่อนน้องอีฟ
เงินหายไปสองแสน
ชื่อว่ามาลิใช่ไหม
ใช
เออคุณโจ้ก็ทำ
่
เอาเอา
สองแสนซื้อของซื้อผลิตภัณฑ์
กระโดดหน่อย
ถ้าเราเจอนะเรางงว่าใคร
ซื้อมาเต็มบ้านเลย
ขายไม่ได้
มารีจ้า
แล้วก็ไอ้นั่นน่ะแกไม่ทำแก
ก็ยังจำ
แต่เราไม่รู้
ชอบแนะนำแล้วให้คุณโจ้อยู่ต่อท้าย
ไม่คงไม่รู้จักเขาอะรู้แค่ชื่อแหละ
ต่อแก แล้วแกก็
ว่ามาลิ
เธอ
แล้วแกก็หายไป
โหวตแล้วโอเค
เออก็ต่อเขา
อันนี้คือ
แล้วติ๊กก็ทิ้งติ๊กก็ทำ
อาร์ ไอ พีหนอนตาย
อาร์ ไอ พีหนอนตายอุ้ยอันนี้
แค่โพสต์ออนไลน์ พอมีคนก็ส่งให้คุณโจ้ train
อันนี้มันก็ได้อยู่นะสามพอ
แผนการตลาดติ๊กไม่รู้
หนามพอ
มันมีเวลาการโหวตด้วยอะ
ครูโจ้ศึกษาดูในเว็บดูจากคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนอนกินแอปเปิ้ล
จนรู้เรื่องแล้วก็ทำขยาย
สองพอ
สองพอ
ขายขยายตลาดขยายขยาย
สองพอ
แล้วก็มาได้รถยนต์ไง ที่ที่เอ็กมาถ่ายรูปให้นั่นน่ะเออนั่นแหละทำก็จนขึ้นแล้วก็
หนอนนายหน้าตาแปลก
ทำก็จนขึ้นตำแหน่งก็คือ
ๆหนอน
เขามีไอ้นี่นะ แต่งตั้งเอ
เคไอซะละไอ้นี่
พีแต่งตั้ง คือเขาคิดว่าโอ้ครูโจ้มามืดครูโจ้ต้องได้ได้แน่นอนเลย
ตลก เฮ้ย
อะไรเนี่ย
สรุปนะ
อะไรอ่ะสองดาวบอ
เหมือนจานบินเลยอ่ะ
สองดาวบอ
ครูโจ้ไม่ได้
อันนี้อีนี่ไม่น่ารอดนะเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ยไม่น่ารอด
เขาตอนนั้นเราตำแหน่งแค่วี วี ไอพีเรายังไม่ได้ขึ้น
ใช่คืออะไร
ผู้ชนะคือ
ตำแหน่งเขาขึ้นตำแหน่งเอส แล้ว
คือ
เดี๋ยวค่อยดูที่รัก
โอ๊ย
เออเนี่ยเขาก็ไม่ขึ้น
เยอะเยอะเอ๊ะเอ๊ะ แม่
เอาไม่ส่งไม่เป็นไร
ดูชนะแล้วไปบอกคุณปู่
ไม่ส่งไม่เป็นไร จน
ดูชนะชนะวาดรูปชนะ
คนที่เขาเลือกให้แต่งตั้งอ่ะ ชื่อโค้ชยา
รถยาว
ลาออก
ชนะ
ไปทำ
อ่ะ
เอ ดับเบิลยูเก้า
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เขาดูแล้วว่าอันเนี้ยคือมันไม่เนี่ย
บ๊ายบายครับทุกคน
เออ